ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสุ่มชุดก็อตจินะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับเนาะว่าตอนนี้มีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับว่าชุดก็อตจิจะอัปเดตเข้ามาวันไหนอะไรยังไงนะครับน้องๆก็คือตอนนี้ได้อัปเดตเข้ามาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะหมดเพชรเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็ชุดก็อตจิจะกลับมาในรูปแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากรู้นะครับว่าชุดก็อตจิจะกลับมาแบบไหนนะครับน้องๆคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าไปหาในกิจกรรมเซิร์ฟไทยในตอนนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่มีแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆก็คือพี่รีวิวจากเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟสิงคโปร์ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสัปดาห์หน้าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟไทยแล้วรอในเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะสัปดาห์หน้าได้แน่นอน 100% นะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่จะมาอัปเดตชุดใหม่ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับน้องๆก่อนที่แบบว่าจะไปดูคลิปนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 9,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 300 บาทนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะที่แบบว่าควักตังตัวเองแจกให้ FC เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรมซุดก็จีนะครับเนาะที่แบบว่า จะอัปเดตเข้ามาเป็นทางด้านของตู้ Lucky Evo นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับเนาะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้แน่นอน 100% นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่มารีวิวนะครับเนาะส่วนสัปดาห์หน้าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน 100% สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าถามพี่มานะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับวงน้องก็คือสัปดาห์หน้านะครับเนาะซุดก็จีจะอัปเดตเข้าทางด้านของ Lucky Evo นะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือเป็นกิจกรรมแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือในตอนนี้นะครับวงน้องอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูละกันนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสุ่ม1ชุดให้ดูละกันนะครับเนาะว่าต้องใช้เพชรเท่าไหร่นะครับเนาะหรือว่ามีเพชรเท่าไหร่ถึงจะสามารถสุ่มได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาตอบทุกคำถามละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เองครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชุดก็จีนะครับจะอัปเดตเข้ามาแบบเต็มระบบนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของ6ชุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็ตามนี้เลยนะครับเนาะ6ชุดนี้อัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับวงน้องเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูแล้วกันนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือ วันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะจะเป็นทางด้านของกิจกรรมซูก็จิแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือเราจะได้หาพินเขียวแบบนี้นะครับเนาะเพื่อไปแลกชุดก็จินะครับวงน้องในนี้นะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็มีทางด้านของชุดก็จิสีดำตัวนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีสีเหลืองตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องแล้วก็มีสีชมพูตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็สีตัวนี้นะครับวงน้องก็คือเป็นสีแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีชุดงัวด้วยนะครับวงน้องแล้วก็ชุด basic เลยนะครับเนาะก็เป็นสีเขียวตัวนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือมีให้แลกทั้งหมดแน่นอน 100% นะครับเนาะอยากได้ตัวไหนก็สามารถแลกได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแลกนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแล้วกันนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่ก็สุ่มแล้วนะครับวงน้องนี่นะครับครั้งแรกลองไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะหนึ่งทีนะครับแล้วก็นี่นะครับวงน้องก็คืออัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็เข้ามาในทางด้านของ Lucky Evo นะครับเนาะชุดเก่าก็ไม่ได้ออกไปนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมก็เยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถเติมนี่ได้นะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของกิจกรรม top up ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเติมครบ300นะครับเนาะก็รับไปเลยเติมครบ500ก็รับไปอีกนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโปรโมชั่นนะครับเนาะที่แบบว่าพี่ได้ไปเติมมานะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็คือประมาณนี้นะครับเราก็สามารถเลือกแลกได้แบบนี้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดสีบัวนะครับเนาะหรือว่าชุดสีนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเลือกชุดสีนี้ละกันนะครับวงน้องไม่ใช่ชุดงัวนะครับเนาะก็ชุดเมื่อกี้นะครับวงน้องก็เป็นชุดสีน้ำตาลนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเลือกตัวนี้ละกันนะครับวงน้องเพื่อการแลกนะครับเนาะอันนี้ก็คือเราได้ฟรีๆนะครับวงน้องที่แบบว่าเราแค่เติมเพชรนะครับเนาะก็ได้พินเขียวมาเลยนะครับเนาะยังไม่ได้สุ่มเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่ถ้าเราสุ่มนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหมดประมาณ 1,000 หา 1,800 นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าเราสุ่มนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องสำหรับชุดก็จีนะครับเนาะก็แลกได้แบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับของที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะหรือว่าชุดตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็คือชุดแรกเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาแพ็คคู่กันแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาแพ็คคู่กันเหมือนกันนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นลายๆขีดๆแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสุดจะจัดเลยนะครับวงน้องก็คือกวนมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดปลาสลามตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมขั้นนะครับเนาะก็คือเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะสำหรับชุดตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชุดที่พี่รายงานมาทั้งหมดนะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือห้ามพลาดเลยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คืออัปเดตเข้ามาทั้งหมดแน่นอน 100% นะครับเนาะอันนี้ก็มีนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะการเปิดตัวก็เท่แบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเท่มากๆนะครับเนาะมีการเปิดตัวด้วยนะครับวงน้องเราก็แยกให้เราถึง5ชิ้นส่วนแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องสวยมากๆด้วยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือมีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็เยอะจริงๆนะครับวงน้องสำหรับชุดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะสำหรับชุดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละชุดนะครับเนาะมีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือ อันนี้ก็แยกให้เราถึง 5 ชิ้นส่วนเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของสีขั้นสูงนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเดือนหน้านะครับวงน้องก็คือได้ปลดขั้นกันแน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับสีขั้นสูงนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของชุดอีโวนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของชุดอีโวตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นกิ้งก่าแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากๆนะครับเนาะแล้วก็สวยมากๆนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาสีให้เราเลือกนะครับวงน้องเราก็แยกให้เราถึง 5 ชิ้นส่วนด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็มีสีขาวสีฟ้านะครับเนาะแล้วก็มีสีเขียวสีม่วงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆนะครับเนาะสำหรับชุดอีโวนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็มีกิ้งก่าด้วยนะครับเนาะอยู่ตรงไหล่เรานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากๆนะครับเนาะก็คือเอฟเฟกต์จะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีเอฟเฟกต์ด้านหลังด้วยนะครับเนาะแล้วก็วิ่งมาด้านหน้าเราแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจะจัดเลยนะครับเนาะก็สวยมากๆเลยนะครับเนาะก็แยกให้เราถึง 5 ชิ้นส่วนนะครับเนาะก็เป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือห้ามพลาดนะครับเนาะทุกชุดที่พี่รายงานนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าพี่กล้าการันตีนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็แยกให้เราถึง4ชิ้นส่วนนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมขั้นนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของสีขั้นสูงนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้ปลดแน่นอนนะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าห้ามพลาดเลยนะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับวงน้องก็เป็นชุดกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นกิจกรรมขั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าแต่ละชุดที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็สวยมากๆนะครับเนาะก็แยกให้เราถึง4ชิ้นส่วนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะอันนี้นะครับพี่ก็รวบรวมชุดทั้งหมดแล้วนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็คือประมาณนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมสุ่มนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้สุ่มนะครับเนาะก็แยกให้เราถึง 5 ชิ้นส่วนแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละชุดนะครับเนาะก็คือสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะใครที่แบบว่าชอบสไตล์แก้ผ้าแบบนี้นะครับวงน้องก็มีเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละชุดไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละชุดไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นไงกันบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มารายงานแล้วนะครับเนาะว่ากิจกรรมชุดก็จีจะอัปเดตเข้ามาวันไหนอะไรยังไงนะครับเนาะสำหรับชุดก็จีนะครับวงน้องก็จะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของเท่ๆนะครับเนาะก็คือกิจกรรมซุดนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครยังไม่มีเพจนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า เป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับเนาะก็คืออยากรู้แค่ข้อมูลนะครับเนาะวันนี้พี่ก็ไปหามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาติดตามในคลิปแรกนะครับเนาะก็คือเพิ่งเข้ามาดูเลยนะครับก็คือกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็จะครบ 250,000 คนแล้วนะครับเนาะก็ฝากหน่อยละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบาย